สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมน้องพยศจากช่อง PYX นะครับผมตอนนี้เราอยู่กับเกม Delta Force ครับผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรตอนนี้ผมโดนเพื่อนให้ยัดเยียดมาเล่นนะครับผมไม่รู้จะทำอะไรเลย ซึ่ง
ยัดเยียดเฉย
จากที่ผมลองเล่นดูนะครับมันน่าจะคล้ายๆกับ Arena น่าจะเหมือนกับ Delta ที่ผมไปเล่นในจีนนั่นแหละน่าจะคล้ายๆกันเลยกูพูดอะไรวะ
ใช่ใช่พูดอะไร
<laughs>
มึงทำอะไรให้เกียรติแชทโลกด้วยประยศ
ไม่ <laughs> ใจเย็นๆ
อ่านแล้วกัน
ไม่จะบอกว่าจะถามว่ามันเล่นยังไงวะคือแบบมันมาถึงก็คือมีอะไรแนะนำไหมหรือว่าไปตัวเปล่าอย่างนี้เลยหรือว่าอะไร
<laughs>
อ่าก็คือ
มันมีเซตฟรีอยู่
ก็คือง่ายๆเลยใช่ไหมก็เอาปืนแบบนี้ไปเลยจบง่ายแล้วก็ FMJ ไปจบอันนี้ก็คือถ้าพูดกันตามตรงก็คือเหมือนกับคล้ายๆ
อันนี้ยศ อืม
Arena ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่ทรงจัด
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อ
เซตหมวกเกราะปืนกระสุนยา
เหมือนกันหมดถูกไหม
ใช่แล้วก็มีแน่นอนว่ามีเซตฟรีให้ด้วยเหมือนกัน
<laughs> งี้ก็ไม่ยากครับคนดูแค่นั้นแหละอันนี้ไป normal ก่อนใช่ไหม
ใช่ ใช่ easy easy easy
easy easy easy
อ๋อ easy ใช่ไหมมันคือโหมด easy โอเค
ใช่ ใช่หมด easy
โอเคครับ ready ready อ๋อเอายาไป
เนี่ยก่อนที่จะเซตตรงเนี้ยสามารถกดอันนี้ได้นะ gear set เห็นปะขวาล่าง
ไหนวะ gear set อ๋อเนี่ยนะ
ตุ๊ดิ้ ง
ใช่
มีมึงอยู่ในทีมก็มีประโยชน์เหมือนกันนี่หว่าเพื่อน
ใช่ใช่อย่าทำตัวไม่มีประโยชน์แบบนะ
<laughs> อ๋อโทษเพื่อนโทษอันนี้ก็คือ gear set ได้ใช่ไหมอันนี้มันคืออะไรฮะ
ใช่ไอ gear set มันก็จะเป็นการใช้ตั๋วในการเอามาแลกเล่นแต่ทีเนี้ยของยศอะเซตแรกมันยังใช้ไม่ได้เห็นปะมันยังอยู่ 0/10อยู่
อ๋อ มันยัง ฮะศูนย์มันมีบัตรศูนย์ใบก็คล้ายๆกับเซตบัตรถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อมันยังอยู่ก็คือเซตกลาง
ใช่ครับถูกต้อง
standard ผมมี1ใบแต่ผมจะยังไม่ใช้เก็บไว้ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเติมลีกก่อนผมว่าผมก็มีพื้นฐานอยู่ระดับหนึ่งนี่เอาลีกไปแบบนี้แหละกระสุนก็ไม่รู้เดี๋ยวผมต้องเอาไปแบก2คนที่อยู่ในทีมอีกอะคนดู
จ้าจ้า
<laughs> อะไรนะเพื่อนไม่เมื่อกี้ไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้คุยกับคนดู
จ้า
ไม่เอาของในคลังไปลงเหรอยศ
<laughs> ใครเขาเอาลงกัน1,000 กว่าบาทก็
โอเค
นี่เรามีตั้ง400,000เพื่อนเราซื้อของตาเท่าไหร่1,000 กว่าบาท
เออใช่ใช่ตาละพันเพื่อน
โอเคบอกแต่
ตาละพันสบายเพื่อน
ตาละพัน เออตาละพัน
อืม
ชิวๆบอกเลย
เนี่ยเอากระสุนใส่เทปด้วยงก
ไม่เอาหมกเหรอ โอเค
เฮ้ยไม่ต้องใส่เลยแต่ละ
เออใส่ทำไมใครเขาใส่กัน
กูงกเพื่อนกูงก
นี่ไง
และสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Delta Force ราคาถูก นี่เลยเว็บ ZGoldTH เติมเงินง่ายๆเพียงเข้ามาที่หน้าเว็บเลือกเกม Delta Force แต่ในเวอร์ชันที่สามารถเติมได้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน Steam นะครับ อันดับแรกครับก็ใส่ UID พอใส่ UID เสร็จเนี่ยก็เลือกแพ็กเกจที่จะเติมเลยครับ สุดท้ายครับก็เลือกช่องทางชำระเงินแค่นั้นจบอย่าลืมนะครับอยากเติมถูกกว่าเติมเอง ZGoldTH รับจบครับผม อันนี้ มีอะไรก็บอกกันด้วยนะครับเพื่อนๆ
ชอบแชทโลกจริงๆเลย
ไม่นะไม่ใช่แชทโลก อันนี้แชทพวกมึงเนี่ย
<laughs>
<laughs> อันนี้เดี๋ยวเป็นหมอให้ผมเข้าใจ skill หมออย่างดีผมบอกเลย
โอเค
รอมันเข้า mobile ก่อนนะคนดูน่าจะประมาณปลายเดือนมกรานี้นะครับต้องบอกก่อนนะผมไม่ได้จับเมาส์นานมากแล้วก็เลยให้เพื่อนไอ้สองคนนี้มันมาช่วยแบบพาเดินไงเขาคือชั่วโมงบินเขาเยอะ1,000
ได้เลย
กว่าชั่วโมงเลยใช่ปะ
ใช่ใช่โอ๊ยพันที่ไหนเรา3,000กว่า
ไม่ถึงร้อย
อะไรวะ
10 ชั่วโมงถึงแล้ววะ
<laughs>
อันนี้คือมันก็บอกจุดเกิดเราเลยนะครับเราเกิดประมาณนี้
ใช่
ซึ่งเราใกล้ๆเราเนี่ยไม่มี
ใช่ใช่เสียงฮอดังไม่ได้ยินเลย
safe เลยเว้ยคนดูมีแต่อันนี้ที่น่าจะเป็นคอมนะครับเดี๋ยวเราเดินลง
ใช่
ใช่ครับ
ฟาร์มเอาล่างก่อนเลยใช่ไงต้องให้คนที่เล่น mobile มาสอนไอ้พวกนี้
ใช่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 
<laughs> ใช่อย่างเดียวเลยชิบหาย
ปล่อยไปตาย
แกล้งปล่อยไปตายไหมหลอกหลอกให้วิ่งไปโดนยิงดีกว่า
เออใช่ใช่
<laughs> ใจเย็นๆเพื่อนนี่เพื่อนเอง
ไม่ใช่คนเลยเนี่ย
ฮัลโหล
วิ่งวิ่งยศวิ่ง
landing ลงมาหน้าจอก็จะหมุนๆหน่อยนะคนดูวิ่งอะไรนี่ครับเราก็วิ่งไปเลยแล้วถึงมีดไงวะเพื่อน
วิ่ง วิ่ง ถือเลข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 นั่นแหละ
เลข 3 โอเค ไม่ต้องรอคำตอบฮะเพื่อนว่า
เฮ้ยยศ มีอะไรถาม
ไง
ไม่ได้เอาหมวกเกาะมาหรอ
ไม่ได้เอามาใครเขาเอามากัน
โอเค โอเคเลย
เขาเน้นตัวเปล่าแล้วก็เก็บศพบอทนี่เป็นไง step นี้ บอกเลย
โอเค
นี่เป็นไงคนดูผมมีหมวกเกราะใช้แล้วแค่นั้นแหละ
โอเค
easy อันนี้ก็คือเรามาเอา safe เลยถูกไหม
ใช่อ่ะยกไปเปิด
อ่ะ นะมันเปิดไงวะ
มันเป็นรหัสมอสต้องไปดู
อันนี้เลข4ชัวร์โอเคเลข9อันนี้เลข6อันนี้เลข5อ่ะแน่เราก็ฉลาดเหมือนกันนี่หว่าคนดู
โคตรเก่ง
SSD ครับเท่าไหร่เนี่ย SSD ราคา 39,000 ราคากระสุนของเรามันเท่าไหร่วะ FMJ เม็ดละ67 บาท60 เม็ดเท่ากับเท่าไหร่ครับเพื่อน
ไม่รู้
999ครับ
โอเคงั้นเอา SSD ใส่ safe ครับไม่รู้
<laughs>
อันนี้เราควรทำยังไงต่อครับเราควรฟาร์มให้หมดเลยใช่ไหมครับครับครับเพื่อน
นี่ยศ เดินเดินมาห้องนี้เดินมาห้องนี้เดินตรงๆเลย
ไหนครับ ไหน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 ตรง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 
เดินลงไปห้องนี้
บอกก่อนนะครับหลอกผมไม่ได้นะครับหลอกผมไม่ได้นะครับคุณจะหลอกผมไม่ได้นะโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย
คือต้องบอกก่อนนะครับว่า
โอ้ยเอาอ่ะ
อันนี้คนเหรอ
ข้างบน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 
คนคน
อ้าวคนเหรอ
คน
อ้าวคุณนึกว่าบอท
คน
อันนี้ผมไม่รู้จริงคนดูผมไม่ได้ใจนี่นะครับผมบอกก่อนผมไม่รู้ไม่ปั๊มยาอะไรวะอ๋อเลข
โอ้ย
อยู่ในท่อนี้นะ
5 ผมนึกว่าเพื่อนผมหลอกมาให้โดนบอทยิงตายเฮ้ยมันยัดปะเนี่ยเพื่อนเหมือนเสียงมาเลย
อยากรู้ก็ลองเดินไปหามันดู
อันนี้ตัวอะไรวะ
เรียบร้อยระเบิด
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยคืออะไรวะ
ระเบิดระเบิด
ไม่เท่าไหร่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 แล้วกูจะกิน skill ยังไงวะ V เหรอ X
ใช่มันจะมีปุ่มข้างล่างบอกอยู่
ยิงตัวเองไงวะ
ฮะ
ยิง
เดี๋ยว
ยิงตัวเอง
ไม่มีดอะไอปืนฮิวอะ
เลขตัว V มั้งถ้าปุ่มเดิม
V
ใช่หรอ
ไม่ใช่
มันจะต้อง reload อ่ะดูว่า
อะไรวะน่ะ
กด X
มึงก็ดูปุ่มอ่ะว่ายศ
กดแล้วเนี่ยมันใน mobile มันฮิวตัวเองได้มันฮิวตัวเองไงวะคนดูมันทำไงอะ
<laughs>
เฮ้ยจบยังวะเพื่อนไฟนี้ <laughs>
เดี๋ยว
ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยคืออะไรอ่ะมีอะไรกันอ่ะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเพื่อนเดี๋ยวเดินตามเดินตามขึ้นท่อมาเดินตามขึ้นท่อมา
ข้างล่างก็มีตรงบันไดเลยตรงบันไดตรงบันไดตรงบันได
อันนี้คือหมดอย่าง
หน้าตัวเดิมยังครับ
ยัง
ผมมาทำอะไรที่นี่
เบร ช่วยเยอะกันนะ
ปั๊มก่อนแล้วกัน
โอเค
ยศอยู่ไหนวะ
ไม่เป็นไรเพื่อนผมไม่ได้น็อกครับ
เดี๋ยว
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ผมไม่ได้น็อก เอ้ยแล้วตัวที่ผมยิงมันล้มแล้วมันคือมันชุบกันแล้วเหรอ
ยังอยู่ตรงนี้ยศอยู่ตรงนี้
เอ้ยเรามันตึงจังอ่ะคนดูดูดิไหนไหนไหนคือเกมนี้อุ้มศพได้ใช่ไหมอุ้มยังไงนะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ อุ้มได้
ได้ครับตัวเฮดตัวเฮด
เฮดเหรอ ว่าคนดูดูนี่โคตรเท่ cover หน่อย cover หน่อย cover หน่อยนี่ครับเราก็จะเอาไปทิ้งไหนก็ได้ครับ อ๋อไม่ได้
เฮ้ย
หน้ากู
ทิ้
บักหนึ่ง
โอเคตายไปแล้ว
งศพไม่ได้เพื่อนเพื่อนอ๋อนี่ได้แล้วครับคนดู <laughs> เราก็มาฟาร์มกันแบบสบายใจครับผม
ยศเปิดประตูให้หน่อย
เปิดอะไรไม่เปิดปืนกระบอกเท่าไหร่เอ่ย
เปิดให้หน่อยเร็ว
ราคาปืน 68,000นะครับคนดู
เปิดให้ก่อน ไอยศ
อู้ก็ <laughs> อะไรเพื่อนว่าไง
เปิดประตูก่อน
มึงเปิดประตูไม่เป็นเหรอ
กูเปิดไม่ได้
<laughs> ไปแบกอะไรมาเนี่ย อันนี้เราก็ได้ของมาเพียบเลยนะครับมีลุงมีลิกอะไรด้วยไม่รู้เต็มเลยก็ใหญ่กว่าของเราแน่นอนโอ้ยามจะเยอะไปไหนกระเป๋าก็ดีอะไรก็ดีเห็นไหมเรามาตัวเปล่าตอนนี้เรามูลค่าเท่าไหร่มาดูยังไงวะ
โอเค ข้างบน
ข้างบน
บนสุดเลย
แมททอทัล
อ๋อเนี่ยนะผมมีมูลค่าตอนนี้170,000โดยที่ผมลงมาแค่ตัวเปล่าอ่ะคนดูเอ้ยโคตรตึงเลยว่ะเรา
ใช่ครับ ขอให้ตาย
<laughs> ไม่แล้วมันฮิวตัวเองไงสรุป
ฮะ
มันจะเป็นรูปปืนอ่ะของยศมันกดตัวอะไรอ่ะ
เออ
<laughs> อย่าโลกเพื่อนอย่าโลก
<laughs>
<laughs> ไม่แล้วมันฮิวตัวเองมันยิงตัวเองไงอ่ะ
มันกดมันจะมีให้ตัวกดค้างรูปปืนของยศเป็นรูปอะไรอะ
กดค้างมั้ง
X เหรออ๋อกด
รูปปืนฮิวอ่ะเออกดค้าง
X ค้างนี่ไง
เจมส์จำต้นคลิปได้ปะเมื่อกี้อายศมันพูดอะผมเล่นตัวนี้แหละผม
อ่ะ ว่า
ไม่ mobile มันเป็นปุ่มมัน
เชี่ยวชาญตัวนี้ที่สุด
จำได้
ไม่ใช่ปุ่มในคอมมันไม่ใช่คีย์บอร์ดเพื่อนอันนี้คือเราต้องไปไหนต่อเนี่ยเพื่อน
ไปเปิดเซฟ
อ๋อเออว่ะลืมเลยว่าไม่เป้าหมายเปิดไป
ใช่
ข้างบนนะข้างบนฟาไปยัง
แล้ว อ๋ออันนั้นคือเข้าเมืองเลยใช่ไหม
ใช่ครับเข้าเมืองเลย
คนดูคือผมเพิ่งเล่นเกมแรกเลยนะแล้วก็เพื่อนผมพาไปเนี่ยดูดิซึ่งผมก็ไม่ได้โง่ขนาดที่จะแบบดูไม่ออกว่าวงแดงมันคืออะไรอ่ะคนดูดูดิ
เอ้ยคิดมากมันไม่มีมันไม่เกิด
ผมเล่น PUBG มาก่อนมันคือ
เออไม่เกิด
มันไม่เกิด
Red Zone
มันคือแป้ง
เออใช่เลโตน
<laughs> อ่ะไม่แก้มุกให้กูหน่อยเหรอ
อ๋อวะ <laughs> อยู่ให้หน่อย
คือ เลเวล 1นะบอกก่อนคืออาจจะแบบไม่ได้ช่ำมากนะครับคนดู
เออ
<laughs> วิ่งโคตรเท่เลยว่ะ
ไปดิยศ เออไปเลยไปเลยวิ่งไปเลย
ไปไหน มึงหลอกกูไปตายปะเนี่ย
วิ่งไปเลย <laughs> ไม่เชื่อ
ฮะ
ไอ้หลอกเรื่องไปตาย
ใจกูอีก
ไม่เคยเชื่อใจมึงอยู่แล้วเพื่อนแต่กูควันให้ก่อน
ไม่มี
อ๋อวะ
ไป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 
โอ้ โห โอ้โห
ไปไงบอกแล้วว่าเล่นตัวนี้จริงและอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้นะเว้ยคนดูปอนไอต่อไอปอนอะไร
อะอะไร
เอ้ยแบบนะ เฮ้ย ต่ออันนี้อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้ก็คือกด G ปึ้ง
ครับ
แล้วก็กด X ยิงปุ๊บเป็นไงควันเขียวเพื่อนดูดิ
อ่า เย
เฮ้ย็
ดโคตรเท
เท่ปะ
่
รู้อยู่แล้วป่ะอันนี้รู้อยู่แล้วป่ะ
อ๋อเพิ่งรู้เลยเพิ่งรู้เลยเพื่อน
อ๋อ ดูปลอมอย่างไว้เฮีย
<laughs>
ไปไปไปเพื่อนไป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 ก็อันนี้คือผมจะเข้าเมืองแล้วลาก่อนครับคนดูแค่นั้นเราเจอกันเซตหน้าครับผม
เอ้ย
เฮ้ยเปิด safe ปะ
เปิด safe เหรอ
ไม่ตาย
อันนี้ผมไว้เอ้ยผมไว้ใจพวกคุณได้หรือเปล่าเพื่อนเพื่อน
เปิด safe ปะ เปิด safe ปะ
นี่เจมส์จะทำ
เปิด
quest ไงทำ quest เปิด safe ให้ไง
อ๋อไม่ได้ไปแบบ safe ข้างในเหรอ
อ่ะอยากได้ที่ไหนอ่ะให้เลือกเลย
ข้างในครับ190เมตร
โอเค
อันนี้ safe ใหญ่นะ
ข้าง
โอเคเดี๋ยวเขาแวะ
อันนี้ safe ใหญ่เหรอโอ้ยเอาไปทีละขั้นดี
ใช่ใช่
safe ใหญ่มันเร็วเกินไปสำหรับ PC คนดู
โอเค
อ๋อโอเคโอเค
เสียงเพลงมันดัง
ถังขยะถังขยะยศถังขยะ
มึงอะดิข้างไหนอะ
เฮ้ยบอท
ไม่เขาให้คนถังขยะ
อ๋อ
ไม่ใช่
มันคนได้ด้วยเหรออ๋อ
ใช่
โทษทีครับโทษทีครับนี่อ๋อเท่าไหร่เนี่ย
นี่ตรงนี้ก็มีเสื้อให้ค้น
อุ้ย200,000แล้วอ่ะคนดูแล้วทำไมต้องค้นว่าเสื้อของกากอันนี้เราไปไหนต่อเนี่ยเพื่อน
ตายตาย เราก็จะเดินเข้าไปในจุดที่เรามาครับเพื่อน
โหของผมยังยิงคนไม่ค่อยจะโดนเลยคนดูไปไปนำกันเลยเพื่อน
ยศ
ครับเพื่อน
เรียกเฉยๆ
ไม่ต้องมาทำให้มันมี dead air ได้ไหมขี้เกียจตัดยาว
<laughs>
เอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องทำให้มันมีเสียงคลื่นนะไปเข้าไปเลยนำ
อุ้ยยศเข้าไปเลยยศเข้าไปเลยเพื่อนเข้าไป
เออเข้าเอ้ยเข้าไปเลยเข้าไปดิเข้าไปเลย
เข้าไป ลุย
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 ลุยเลย ลุยเลย
ลุย ไป
เออ
เอ๋
เออ
ไม่เท่าไหร่อะครับ
เออ
ก็มาดี
เพื่อนๆนะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ก็มาได้เก่ง
ก็แค่บอทที่มันใส่โล่เอง
เออ
แต่กว่าจะยิงโดนก็หมดแม็กอยู่นะคนดู อ่ะธรรมดาครับเซียนอันนี้เขามากันยังมีคนมากันหรือยัง
ทำได้ ไม่รู้
มีคนยังฮะ
ยังฮะ
น่าจะยัง
อะไรนะมีคนยังคืออะไรวะ
คนยัง มีคนยัง
น่าจะยังน่าจะยัง
อ๋อน่าจะยังอันนี้ก็คือวิ่งเปราะวิ่งชิวๆได้เลยป่ะครับแล้วก็เข้าไปดู safe ครับคนดู
ใช่ยกครับยกบนนี้ก่อนยกบนนี้ก่อน
ครับเพื่อนแป๊บหนึ่งไม่อย่ามาล้างอย่ามาหยุดจะเปิด
มันมีจุดหนึ่ง
safe
กันแต่ละแต่
แตก แตก
แต่แย่เซฟกันแล้ว
แตก แตกแตกโอ้ชิว แล้วของใน safe ของทองปึ๊บนี่ไงราคาเท่าไหร่อุ้ย อุ้ยของแดง
ฮะ
เฮ้
ของแดงคุณดูเกมแรก
เกิน ไอ้ต่อเดี๋ยวเราวางแผนนะเดี๋ยวปล่อยให้ยศโดนยิง
เออปล่อย
ราคาเท่าไหร่อ่ะ400,000มันสามารถกดชูได้ใช่ไหมเฮ้ยต่อดูนี่ดิดูดิโอ้
อุ้ยอันนี้กูไม่เคยได้เลยยศ
ยโอ้ยโอ้ยกวางตัวเบลอเลยเฮ้ยเอาดีคนดูเกมแรกผมจะ 400,000 ป่า
ไม่เคยได้ไม่เคยได้จริงไม่เคย
เออไม่ยังไม่เคยได้นะอันเนี้ย
ออกเลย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 เลยเลย
นี่มันมีวิธีออกอยู่ยศ
นี่นี่นี่
ไอ้คน
เฮ้ยสแกน
อะไรคนเหรอ
เออ
อ่ะกูตายโอเค
จะช่วยเพื่อนกันไหมหรือจะออก
ไม่ก็อยากช่วย
น็อกคู่เลยเดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง
มาดิใครจะไปกลัววะ
โอ้
ไอต่อเจ็บเจ็บเพื่อนเจ็บ
เออเออเดี๋ยวแล้วเจ็บ เออ
ตาย ไม่เท่าไหร่ว่ะเพื่อนเพื่อน
เฮียต่อตาย
ตายไปแล้ว
เฮียดูข้างหลังดิ
เออได้ยินได้ยินได้ยินนึงเดี๋ยวชุบ2 1อย่ามีคนมาโอเคชิวอ้าว โอเค
หมอ
โอ้
ไอ้หมอยิงกูทำไม
เอาโทษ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 
ไอ้หมอ
ดึงเพื่อนมาก่อนครับเอาไปชุบในห้อง safe ยังไงเราสามารถดึงเพื่อนได้ครับคนดูดูแล้วก็โยนมันทิ้งครับ โยนไงวะ
เอาแล้วเอาแล้ว
โยนไงอ่ะ
ตัวเห็นตัวเห็นตัวเห็น
อ๋อเฮดอ๋อโอเคแล้วเราก็ปล่อยมันทิ้งไว้นี่ครับปิดประตู
เดี๋ยว
เดี๋ยวชุบกูก่อนฮัลโหล
ไป <laughs> เอาละโทษโทษโทษชุบไงวะอ๋อกด X อ๋อเออคิวตัวเองเฉยเลย <laughs>
มึง จะชุบตัววะ
เอ้ยชุบไง
เอฟ
F อ๋อมันก็มีเขียนอยู่ทำไมไม่อ่านวะพยศโอ้
นุกเหรอ
อย่าให้กูตายละพูดมาดิพูดมาเลย
ไม่ได้อยากครับมีเกมแนวนี้มีเพื่อนอยู่ในทีมครบมันก็ดีกว่าไหมเพื่อนถูกปะ
จริงเออ
โอเคอันนี้เราก็ไปออกได้แล้วนะคนดูเรามี700,000แล้วนะเว้ยคนดูอันนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆสำหรับเราแล้วนั้นเขาทำ
อ่า
ได้
อะไรอ่ะ
ลูกของอยู่อร่อยจัง
อ๋อ
นี่ไงขโมยของ
เออแถวบ้านได้ขโมยของครับแบบเนี้ยเฮ้ยปืนมันมีอักด้วยคนดูเฮ้ยผมเอาเอ้ยออกอ่ะออกกันเถอะเพื่อนๆตอนนี้ออกกันเถอะ
เอาดิ เอาดิเอาขโมยอยู่เดี๋ยวสแกนให้
ประตูถ้าจำไม่ผิดมันกดตรงไหนนะอ๋อนี่เจอละ
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
เจอละ20 เมตรครับคนดูไม่น่ามีใคร
โอเคไม่มีคน
อย่าไปกลัว เฮ้ยผม อยากเอาของแดงออกก่อนนะได้ไหมอ่ะ
เอาดิ
ได้ได้ได้ป่ะออกเดี๋ยว
ไปเลยกดแล้วผมกดแล้ว
เปิดประตูออกอ่ะ
ขอให้ออกขอให้รอด
อยากได้ฮิวจากหมอจังเลยอยากได้ฮิวจากหมอจังเลยอยากได้
ขอให้รอด
เออเดี๋ยวได้ฮิวจากหมดแล้ว
ฮิวจากหมอจังเลย เออใช่ใช่โอเคเดี๋ยวกับหมอ
โอเคหมดละ <laughs> คนเดียวแม่งรอดไปสามฉีดอันนี้
เชื่อ
ฉีด
เออผมครับ
<laughs> ไปออกผมได้ทั้ง AUG
ไปดิไปดิ
ไป
ได้ทั้งอะไรมันเซตอะไรอ่ะ
เซ็ตม่วงครับ
โอเคมันกลายเป็นรูปเพื่อนหมดแล้วแสดงว่าน่าจะของเพื่อนเราหมดเลยยังไวจริงๆเฮ้ยไอโล่อะ ไอโล่ตายไอโล่ตายไอโล่แล้วฆ่าได้หมวก PUBG ปะ
อะไรนะ
ค่าไอโลได้หมวกปะโอ้ยโอ้โหเซตธรรมดา
น่าจะมั้งลืมละ
หมวก ได้มั้งหมวกหูดับ
เออหมวกกูดับ
มันไม่มี เฮ้ยไปออกกันเถอะไปออกกันเถอะ
ก็นี่ไงก็มาดิครับ
กำลังมาครับ
ก็มาดีครับรอมันเข้า mobile กันนะคนดูแต่ว่าไอ้กลุ่มนี้น่าจะไปเล่นกับไม่ไปเล่นกับผมหรอกเพราะว่าเขาเล่น mobile ไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผมอาจจะถ้าเกิดคนดูชอบนะครับผมก็อาจจะแวะมานะครับแต่เพื่อนผมก็ทำช่องด้วยนะคนดูเนี่ยไอคนเนี้ยโง่ๆอ่ะ <laughs> วิ่งไปตายเมื่อกี้
<laughs> เฮ้ยอย่าบอกเขาเดี๋ยวเขารู้หมด
นี่นะครับชื่อช่องก็ตามนี้เลยนะครับแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับชื่ออะไรครับคนนี้
คือต่อครับ
แล้วเพิ่งโดนเขาทิ้งไปนานยังครับ ก็เพื่อนผมทำคลิปแนวเดลต้ากับเกมอะไรนะ
แอสเซตโต
ไม่รู้เกมอะไรเหมือนกันแต่ถ้าเกิดคนดูอยากไปดูก็ลองไปดูได้นะครับผมตอนนี้มันเป็นแบบ
<laughs>
creator ฝึกหัดไงก็คือแบบเราต้องการรุ่นพี่ในการ training ไงสอนอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่
เราก็ตึงด้วยดิคนดู
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับสุดยอดไปเลยสุดยอดเก่งสุดๆเก่งเหลือเกิน
9 8 7 6ขอให้หัวลั่น4 3 2
หัวใคร ระบุด้วย
You know too much.
1ชิลครับ700,000เกมแรก เอ้ยธรรมดาที่ไหนอะได้ของแดงมาแล้วโดดลงน้ำเนี่ย
จริงจริง เออ
เอามากด้วย
ตุ่มเรียบร้อยครับจมน้ำ
จุไม่มีใครดู
เอามาเพื่อนเราออกเท่าไหร่กันครับ
400,000ครับ
ล้านสองครับ
โอ้โห อ่อนวะเท่าไหร่นะ
ฮะเท่าไหร่นะ
ล้านสองเอง
ไม่ล้านสองได้ไง
โอ้ย อุบแซบเฉยเออล้านสองได้ไง
ฮะพูดดิไหนล้านสองได้ไงไหนพูดสิ
เอ้ย ไอ้มึงได้ล้านสองได้ไง
เออล้านสองได้ไงไหนพูดสิ
คุณเห็นศพที่พวกคุณรู้กันไม่ได้ใช่ไหมตอนที่จะไปชุบอ่ะ
อ่า
มันเป็นของผมเรียบร้อยแล้ว
นี่ไง
ก็คือเซ็ตมันดี
ใช่ใช่ใช่เจ๊เขาดี
แต่กูไม่ได้เก็บใช่ไหม
ปืน ผมไม่ได้อุบเงียบ
คนดูดูเอาแล้วกันทัวร์ลงได้เลยครับทัวร์ลงได้เลยไอคนเนี้ยทัวร์ลงได้เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูดิผู้เล่นใหม่มันก็แบบไม่ยอมให้แบบให้เพื่อนได้มีแบบได้สร้างเนื้อสร้างตัวเอาดูดิคนดูโอ
นี่ไงมึงเอาของกูเอาไปโยนทิ้งอยู่ไง <laughs> มึงจะแกล้งกูไง เออ เออเพื่อนออกร้าน้เท่ๆนะเว้ย
จริงเพื่อนออกแบบเกมแรกออกร้านเท่ๆ
จริงจริงจริงเท่จัง
เออ
โอ้โห เหลือ
ไม่เป็นไรตาหน้าเดี๋ยวแย่งอีก
ฮะ
ใช่ใช่
กระสุน FMJ ปืน SG อยากเล่นโหมด100,000ว่ะต้องเวลเท่าไหร่นะ
สอง
12ครับ
โอเคคนดูถ้าเกิดชอบนะครับเดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก300แล้วกันอ่ะขอ300เลยถ้าถึง300นะผมบอกเลยเลิกเอ้ยไม่ใช่
เออ
หยอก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 ครับหยอกอุ้ย
แปลก
ขอโทษได้ปะล่ะ
มันมีอีเวนต์นี้ด้วยว่ะอีเวนต์ไอเนี่ย
เฮ้ยมาบลิกเหรอนัวแน่นอน
ๆแมเวลิก
เอ้ย
ยศ
ถ้า
ไม่แต่เราไปเอาเซฟได้ไหมเราไม่ค่อยไปเอาเมทัลลิกอะไรนั่นน่ะ
ได้
ได้
เฮ้ยคนดูเดือดแน่เพราะว่ามันเป็นเซฟรูปมงกุฎด้วยมันเป็นตู้เซฟนะครับผม ของแท้
เราจะได้หรือเปล่าในเรื่อง
ไม่รู้ว่าจะได้ไหมแต่ขอเดือดก่อน
มันแน่นอน มันบด
เมื่อกี้ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะคนดูแต่ก็ต้องมาแบบ แบกเพื่อนที่ล้มไป2คนอะไรประมาณ นี้
So what's the mission again?
<laughs>
ถ้าเกมนี้เป็นรีไฟได้ก็ผมก็คงโดนไปแล้วแต่แรกอะแค่นั้นแหละจบ
เหนื่อยเหนื่อย
วิ่งเข้าเลยเพื่อนเนี่ยทางนี้เราเข้าได้
โอเคครับเพื่อน
รี stamina อยู่โอ้โหเห็นไกลๆสองตัว
มีคนด้วยเหรอ
ตรงนู้นอ่ะ มีตรงนู้นตรงนั้นสองตัวจุดเกิด
อ๋อจุดเกิดอันนั้นจุดเกิดเนี่ย
ใช่
ไปหาบอทให้กูสักตัวหนึ่งเดี๋ยวกูไม่มีเกาะไซ
นี่ไงนี่ไง <laughs> อุ้ยแล้วไปยิงกูละ
ได้แล้ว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  <laughs> มันเลือกคนมันเลือกคนมันเลือกคน
หมาหิวได้หมา
เออหมอหมอ
เออหมอหมอ
ไม่มึงก็บอก
หมอ
เอาอะ หิว
เดี๋ยวหมอไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่หมอ
แล้วมึงเอียงคอน่ารักจังอ่ะเพื่อน
<laughs>
You okay โอเคไป
I'm okay I'm okay
เกมนี้ก็ไม่ต้องใช้ magazine นะคนดูแล้วย่องไงอ่ะเกมนี้ย่องไงเกมนี้ย่องไง
เอ๊ะ หน้าตาเหมือนคน ตั้งปุ่มอะไรไว้อ่ะ
shift lock
ไม่ได้ตั้งป้อมมันปุ่มอ๋อ caps lock
ตั้งป้อมหมอ
shift lock กับ control อ่ะ
อ๋อ caps lock โอเค
Caps lock
เมื่อกี้เซตอะไรวะเจม
คนเมื่อกี้เซตม่วง
ตัวสุดท้ายอะเซตม่วงคือเซตอะไรอะเพื่อน
เซตเลี้ยวสามอ่ะ
เซต3
ใช่ครับเซตเลี้ยวสาม
โอ้กระสุน FMJ เราก็ยังยิงเข้านะคนดูโอ้กระเป๋าผมเต็ม
หรือว่าสี่วะ เอ้ยเซตสี่เซตสี่ไม่ใช่เซตสามเซตสี่เซตม่วงเซตสี่
โอเคโอเค
เซตฟ้าเซตสาม
โอ้เซต4 เรายิงเข้าด้วยนะเว้ย
เขายิงมาใช่ปะ
ใครยิง
ของจริง
เฮ้ยสแกนมา
สแกนมาครับ
เฮ้ยมันสแกนมา ติ๊ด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 มีคนสแกนมาครับคนดู
สแกนเข้าตรงกลาง
เอาละจังหวะนี้พวกผมรอรับอันนี้เรารอรับกันใช่ไหมเพื่อน
ใช่ใช่
แสดงว่ามีคนอยู่ใกล้ๆ safe หรือเปล่าหรือว่าเขายังไม่เข้ามา
เขายิงบอทกันดิยับเลย
เฮ้ยเขายิง bot ตายผมเห็น bot ตายได้เวลาผมโชว์เทพแค่นั้นแหละคนดูรอดูเขาจะวิ่งผ่านเส้นนี้ชัวร์ 100% 3 2 1ไม่ตายเป็นไงบ้างเพื่อนสองคนเหรอ
สองคน ที่สแกนติดสองคน
เอาดิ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 
อยู่คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์
ก็แตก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 
โอ้ยโดนไอ้นี่โดนเลือด
เออ
แป๊บนึงนะโดนเลือด
ล้มล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ตัว
ทำทิ้งไม่ให้เล่น เฮ้ยตึงจังวะ
มีตัวนึงดอก
จะมีอีกยังอยู่คอน
อันนี้ไม่ใช่ตัวสแกนอันนี้ไม่ใช่ตัวสแกนเพื่อนผมรับ
อุ้ย คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์
ตรงไหนเพื่อน
คอนเทนเนอร์
คอนเท
คน mark ไปครับ
เจมส์หลบไปเจมส์หลบไปเจมส์หลบไป
อือฮึพันยานะ เต้นท่านไหน
เดี๋ยวดูให้ดูให้
smoke ไปแล้ว smoke ไปแล้ว <laughs> มึงจะขับ smoke กูดิ
ก็มันน่ารักอ่ะ
ปั๊มยานะ ปั๊มยาอยู่
อย่า
หมอ
ใจเย็นๆไว้เพื่อน
หมอ
หนึ่ง ไม่ฮิวยังไงวะ X เออฮิวแล้ว
เฮ้ยหมอสมองหมอเฮ้ยหมออยู่นี่
ออก smoke หมดแล้วไง เฮ้ย
โอเค มาให้หน่อย
เพื่อนอยู่ไหน
อยู่ตรงประตูเต็มเลยอ้าวมาไม่ติด
ช่วยหมอด้วย
เจมส์วิ่งมานี่แล้ว เจมส์หน้าชิดมานอนมานอนมานอน
เจมส์
เอ
เออเจมส์สวยเจมส์สวยเจมส์สวยสวยเจมส์เอาว่ะ
อนอนคืนนอนคืน นอนคืน ไปช่วยหมอก่อนไปช่วยหมอก่อน
ช่วยหมออยู่นี่เออกระโดดมานี่เป็นไง อุ้ย ไม่อุ้มไม่อะไรทั้งนั้นโคตรลง
ไม่ปล่อยกูตาย
เออไม่ เออว่าไอ้นี่
หมอจะได้ชุบกูเต็มไง
หมอชุบได้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
คิวเรียนก่อนนะ
อ๋อไม่กด X heal โอเค X ค้าง heal ตัวเอง บึ้มมันก็ชุบต่อใช่ไหม
ใช่ครับปั๊มเลือดก่อนไหม
ใช่
ไม่ต้องปั๊มมันเด้งเลือดอยู่นิดนึง
เออหมอไปปั๊มด้วย
หมอเถื่อนเลยวะ
เอ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเฮ้ยไม่ชอบไม่ชอบเสียงนี้ไม่ชอบไม่ชอบู
เฮ้ยระเบิดอะไรอีกอะ ก เพิ่งลุกเอง
กูไม่ชอบไม่ชอบไปแล้ว
เดี๋ยวไปไหนดิ
<laughs> กูหิวให้แล้วเพื่อนหิวให้แล้ว
เดี๋ยวไปไหนดิไม่รู้เจ๊โอ้ยโอ้โห
ปั๊มยาฉีดตัวเองเอาหมดอะ
ไอ้ยศกูหักทั้งตัว
ใช่เหรอเฮ้
กูหักทั้งตัวเลย
ยตัวนี้ที่ผมยิงมันเซ็ตแล้ววะ อุ้ยเซ็ตดี
อยู่ข้างบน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 
อยู่ข้างบนใช่ไหม
เอ้ยอยู่ตรงกูมีเสียงไว้ตรงกูมีเสียง
อยู่ข้างบน
เสียงใครอีกอะ
คนรู้ผมมีเสียงครับเพื่อนอยู่ข้างนอกมั้งอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
อ่ะเดี๋ยววิ่งเข้าไป เอ้ยประตูเพชรแต่นะ
เดี๋ยวฮิว <laughs> อะไรอะ
โอ้ยประตูแท้โคตรเจ็บเลย
อะไรอะ เดี๋ยวประตูหนีบเหรอเฮ้ยมันฮิวยังไงอะมันฮิวยังไงอะ
กดเลขห้าเลขห้า
อ๋อห้าเอา
หมอไม่มีผ่าตัดหมอ
โอ้โหชีวิตมึงไม่พกยาเลยเหรอวะ
ผ่าตัดหมด กูใช้ไปหมดแล้ว
เฮ้ย
หมอก็กูร้อง
กูหัก กูอันนี้ผ่าตัดป่ะเพื่อน เอออันนี้ป่ะเนี่ย
ไปไหน เออเอาไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่แล้วกูเป็นอะไร
ขาวขาวอ่ะขาวขาวอ่ะ
ไม่ตัวผมเป็นอะไรวะเพื่อนมันไม่ขึ้นอ่ะมันไม่รู้อ่ะเฮ้ยใครอยู่หน้าประตูต่อ
อะไร เป็นไรอ่ะ อะไรไอ้เจมส์
ไอเจมไอบ่อนี่เฮ้ยแสดงว่าศพนี้ต้องมีไอเจมมันหลุด
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ตรงนี้เฮ้ย
ไอเจมมันหลุดคนดู โอ้โห
ยังไม่ได้รู้เลยเลยยังไม่ได้รู้เลยเลย
กูท้อว่ะ
ไม่มีเลือดไหมเนี่ยใครมาวะ
เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วใครมาก็ไม่รู้
อะไรวะอุ้ยปืนโคตรดีอ่ะ
กูไม่มีผ่าตัดไอ้เจมมีผ่าตัดไหม
มีไม่ในศพอ่ะในศพไม่มีเหรอ
ไม่มีโอ้โหแหมจะกล้าถาม
แหมนอนดูดนอนปืด
ไม่กูมีแค่อันเดียว
ใช่เหรอ
จบแล้วจบเออจบแล้ว
แล้วผ่าตัดมีใช่ไหม
ไม่รู้ตาเบลอตอน <laughs> ยาแก้ปวดหน่อยด้วยแต่ว่ามัน
เอ้ยถ้าตาเบลอ ผ่าตัดดิ
ลองกด
ต้องผ่า
ให้
F3 กด F3 มันมีให้ผ่าตัดให้อะไรไหม
F3 อ๋อตรงท้องอ่ะตรงท้องมันหักอ่ะมันไม่เชิง
ที่ตัวละคร อ่ะ
น่าจะ
หักอ่ะ
หยิบอันนี้ไปหยิบอันนี้ไปหยิบอันนี้ไป
ได้น่าได้แน่ๆเออ
อ๋อผ่าตัดใหญ่เหรอ
ผ่าตัดใหญ่
ใช่
อ๋อต้องใช้ผ่าตัดใหญ่มันเป็นสองส่วนอ่ะเอ้ยใครเดินมา
ข้างนอกบอด
โอ้
เอาแล้วเอาแล้ว
น่าจะบอด
กว่าเราจะรู้ว่ามันเป็นอะไรก็ <laughs>
<laughs>
เอ้ยยังอีกแผลหนึ่งยังอีกแผลหนึ่ง
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
โอ้โห
หมดแล้วเหมือนกัน
ไอเจมเอาไปหมดไอเจม
แล้วก็
ไปรู้ศพอ่ะไปรู้ศพอ่ะ
เอาไปหมด
ถ้ายศไม่อยากกด F3 อ่ะยศกดเลข5ครั้งก็ได้นะ
รู้ศพ
กดเลข5ครั้ง
แล้วมันขึ้นพวกวงล้อมา
อ๋อเอ้ยใครมาวะ
เฮ้ยเออใครมาเดี๋ยวสแกนให้ครับ
ข้างนอกข้างนอกข้างนอกเนี่ยเดินเดินอยู่เนี่ย
ไม่เจอไม่มีบอด
อ๋อบอด
บอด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 
อ่ะแล้วลงกันไปหมดแล้วทีนี้
ทีนี้เราก็ฟาร์มก่อนเออนี่คือ fight แรกของเรานะครับคนดู
รู้ศพได้นะศพที่ยิงไว้อะรู้ได้นะ
โอเคครับไม่ขออะไรมากขอแค่ยาพอแต่ตอนนี้ผมได้ปืนดี
ยังไม่ได้รู้
เออจริง
จ้า
อยากได้ยา
นี่แหละครับการมาตัวเปล่า
อีกศพหนึ่งอยู่ไหนวะ
บางทีก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะคนดูมาตัวเปล่า
ไม่รู้ว่า
อุ้ย855เต็มเลย ตัวกูล็อกอย่างเงี้ย เราก็ยืนรูทโล่งๆนี่ไงผ่าตัดได้แล้ว
เพราะมันแค่สองตัวเหรอ
หมวกเกราะแบบระเบิดระเบิดหมดแล้วนะ
เราก็ผ่าไปก่อนครับชิวๆอ๋อโอเคตาหายเบลอ
ใช้ปืนข้างบนนะ โอเคน่าจะผ่าตัด
ฮะเซฟเหรอใช่เหรอยังไม่โดนเปิดเหรอ
เออ เออมาเปิดมาเปิดมาเปิด
เฮ้ย
เอาไปทิ้ง
ไหนดูหน่อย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 ขอใน safe ขอใน safe ขอใน safe ผมมาแล้ว
ไอ้เจมส์
เอ๊ะ
ไหนดูหน่อยดูหน่อย
นี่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 
มี
อุ้
นี่
พี่ปืนติดเลเซอร์ด้วยเหรอ
ยขอ safe สองท
รวยลิ
อ่ะ
ี
แน่นอน
ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บ <laughs> ก็ขอของแดงอีกสักอันหนึ่งโอเค
โอเค
โอเคแล้วเสียอย่างนี้
<laughs> น้ำเสียงหายไปเอเนจีหายไปแบบชัดเจนไปกันเถอะ
ไปดีกว่า
30,000 30,000ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไปเยอะ
โอเค
เฮ้ยแต่400,000แล้วนะตอนเนี้ยไปหาเล่นอะไรอีกไหมเราไปไหนไปไหนนำเลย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 เรามี attacker คอยนำให้อยู่ครับเราไม่ต้องกลัวครับคนดูคือเพื่อนเรา
ว่า จะไปเอากินเหงา
ใช่
คือแบบเมื่อกี้คนดูก็น่าจะเห็นแล้ว ล่วงเป็นมะม่วงเลย
หน้าคอมอม
โอ้ยเหงาโว้ยอยากโดนเหล่ากระบาลโอ
หูฝาดอะ ไม่สไลด์นัดเดียว
้ ย
ไปเอง <laughs> ไปเลยสแกน เฮ้ยโล่งโล่งวิ่งเข้า
เห็นไหม
ฮะ
ได้สบายใจ
ใช่เหรอวะสแกนง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
โล่งโล่งยังโล่งอยู่
แต่ห้องเปิดไปแล้วนะ
ใช่ตรงประตู
มันเข้า
โอ
เปิดไปแล้วอะ
มาจากทางประตูอะ
้ น่ากลัวมากครับคนดู อัน นี้
I'm so scary
เอ๊ะ
เราควรไปไหนต่อครับ
เออเปิดหมดแล้วเปิดหมดแล้ว
กลัวจังเลยครับเพื่อน
ดูของฮะ
ตอนนี้
อ๋อเสียงต่อ
ผมกำลังบุกแบบ เขาเรียกว่าเป็นปฏิบัติการลับนะครับทุกคน ซึ่ง
ไม่มี
<laughs> มึงอย่าเอียงคอมาดูอย่างนั้นนี่น่ารักจัด
<laughs>
ซึ่งตอนนี้นะครับเราต้อง
เล่นเกมผีปะเนี่ย
ใช้ความแบบ ความ stealth นะครับผมเพื่อที่จะให้ ศัตรูนะครับไม่สามารถรู้ได้ว่าเราอยู่ในเมืองนี้นะครับ
อัพผู้พัน
ครับผม <laughs> มึงขาตามกูทำไมเนี่ยเอาเป็นว่าถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะ มาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
2,000 years later.
เฮ้ยคนมาผม
ใช่หรอ
สู้ๆนะ
ระเบียงระเบียง
ขี้โม้เปล่าโกหก
ระเบียง
โกหก
โอ้ยกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บอ้าไอเจมจะตายแล้ว
โกหก
ตัวแรกกันเลย
เอ้ยสแกนไม่ได้สแกนไม่ได้
ไอเจมจะตายแล้ว
ต่อระเบิดระเบิด
ไอเจมจะตายแล้ว ต่อช่วยด้วยต่ออยู่ด้วยกันก่อนต่ออยู่ด้วยกันก่อนเออไปด้วยไปด้วยไปอยู่ด้วยไปอยู่ด้วย
กำลังไปกูอยู่ฝั่งนี้ กูอยู่ฝั่งนี้กูอยู่ฝั่งนี้
หมอ
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
หมออะไรหมออะไรหมอวิ่งแล้วรออะไรอ่ะ
วิ่งไปดิ
ไปอยู่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเพื่อนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สแกนอยู่สแกนอยู่ สามคนสามคนเพื่อนสามคน
เอ้ยโอเคโอเคโอเคครบตี้ไม่ต้องพูดเลยทางนั้นอะ
สามคนสามคน
เราเอาได้เปล่าวะเพื่อน
บอกเลยนะกระสุนแรงมากเกาะม่วงอ่ะ
เออมันกระสุนแรง
สองนัดหาย
เอ้ยมันวิ่งมาหาปะเนี่ยต่อถ้าเราติ่มเราจะสู้มันได้ไหมเพื่อน
เอาไงเฮ้ยได้อยู่เพื่อน
โอเครับฝั่งนั้นไว้รับฝั่งนั้นไว้รับฝั่งนั้นไว้เราติ่มเราติ่มเราติ่ม
โอเค โอเคโอเค
ได้อยู่แล้วกัน
ใช้ระเบิดยังไงวะ ไม่เป็นไร
ระเบิดควันอ่ะ
เราติ่มเราติ่มคนดูเรา FMJ ครับเรากระสุนเอ้ยเรากระสุนอะไรวะ855กระสุน3ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ได้แหละ
ลุ้นดวงเอาเพื่อนหากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากถาม เธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า
จำใช่ อะไร
ยิงเรียกยิงเรียกยิงเรียก
อ๋อฉัน
เฮ้ยมันปีนไม่ได้แล้วอายศ
อยู่ไหน
ใช่เหรอ
กงเก่งกงเก่งกงเก่ง
มันจะมาทางมึงเหรอ
กูแฟดใส่แม่ง โอเคไม่โดน โอเค
ผมจะช่วยเพื่อนผมได้เปล่าไม่รู้นะคนดูแต่ผมจะสู้สุดใจครับราคา 400,000ที่ผมมีโอเค
ยศมาแล้วอุ้ย ยศมันวิ่งเข้าอีกทางนึงยศ
เอ้ย ไอ้เหี้ยมึงอย่าหนีมันเอ้ามึงหนีไปทางนี้เหรอชิบหายแล้ว
เดี๋ยวกูยิงขู่
รอดสิ
ยศกระโดดมาแล้วกระโดดมาแล้ว
ล้มหนึ่ง
น้องเพื่อน เฮ้ยเราตีก็
ล้มสองล้มจะ
มีหนึ่งไฟตัวนึง
reload อยู่
ล้มจะล้มจะล้มไอ้ตัวเจ็บตัวนี้เจ็บตัวนี้
reload อยู่ reload อยู่ โอ้ ย
เฮ้ยเราทำสวยนะเพื่อนถือว่าเราทำสวยนะครับ
ทำส่วนละ
ใช่
กูว่าโดนไอ้เนี่ยอะไรยิง
<laughs> ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าอยากให้มาเล่นกับตี้นี้อีกยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวจะมาเล่นกันใหม่ฮัลโหลใครมีช่องอะไรฝากไหมครับเซโซอี้ครับ
มีครับ ช่อง ZaneZoey ครับผมใน YouTube
เซโซอี้นะครับผมนานๆทีลงคลิป1อาทิตย์ลงทีโอเคครับผม <laughs> ยังไงก็ไปติดตามกันได้นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ
<laughs> บ๊ายบายครับทุกคน เดี๋ยวอะไรอะไรอยู่นะ
<laughs>
<laughs>